เอาแล้ว etherium มันกำลังจะไปหรือเปล่ากับข่าวนี้ และเกาหลีจะเป็นยังไงในเรื่องคริปโต วันนี้เรามาได้รู้กัน สวัสดีครับ นี่คือรายการ Cryptonews Thailand กับผมต้องเป็นผู้ดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ ETF ของ ETH นะครับผมโอ้พูดยากเหลือเกินetherium เนี่ยจะเปิดขายในวันนี้แล้วตามเวลาประเทศไทยนะครับผมหรือว่าช่วงประมาณ1ทุ่มนั่นเองนะแล้วก็อีกข่าวหนึ่งก็คือเรื่องของเกาหลีเนี่ยได้มีการพูดคุยเรื่องของคริปโตกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้นะโอเคเรามาอ่านข่าวกันนะครับใน cryptonews.com นั่นเองเอาละเรื่องแรกนะผม Spot Ethereum ETF Approve แล้วคือตอนนี้ไฟเขียวแล้วนะผมจากกลต.ของสหรัฐอเมริกานั่นเองอันนี้เป็นข่าวสั้นๆนะครับผมก็คือว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ทำการ approve ไปแล้วนะครับผมแบบต่อเนื่องเลยนะเมื่อวันที่22 ที่ผ่านมานะผมก็คือไฟเขียวเปิดให้ขายได้แล้วอะไรประมาณนี้แล้วในวันที่ 23 นะผมก็คือตรงกับประมาณ1ทุ่มของบ้านเรานั่นเองนะครับผมก็คือเขาประมาณว่ากลต.อเมริกานะครับผมเขาได้อนุญาต21 Share Bitwise BlackRock Fidelity Franklin Templeton VanEck แล้วก็ Invesco Galaxy นะครับผมซึ่ง พวกนี้เนี่ยก็ รวมทั้งของ Grayscale ด้วยนั่นเองนะผม Grayscale Ethereum Trust ด้วยเนาะ คือตอนนี้เขาประกาศว่าขายได้แล้วนะเปิดตลาดเมื่อไหร่เอาแม่งเลยคือเมื่อวันที่ 22 นะครับผมกลต.ของฝั่ง US เนี่ยได้ผ่านคำร้องระดับ S1 นั่นก็คือระดับสุดท้ายแล้วนะครับผมเพื่ออนุญาตกองทุน ETH เข้าไปซื้อขายแบบเดียวกันกับของ NASDAQ NYSE นะครับผมหรือ CBOE นั่นเองนะ ซึ่งตรงนี้นะผมก็ทำให้กองทุนของ Ethereum เนี่ยมีความน่าเชื่อถือเท่ากับตลาดหุ้นในอเมริกาหลายๆเจ้าเลยทีเดียวนะครับผมก็มันจะมูลไหมอะไรไหมก็ต้องรอพี่บิตคอยขึ้นด้วยนะครับผมนะโอเคจบไปสำหรับ1ข่าวนะผมอันนี้ NYSE เนี่ยผมก็อนุญาตนี่มีการเซ็นเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็น Grayscale Ethereum Trust นั่นเองนะครับผมอยู่ภายใต้กฎหมายของ 1934 นั่นเองคือกฎหมายการลงทุนนะครับผมอันนี้ก็เซ็นเรียบร้อยเนาะข่าวต่อมานะครับผมอันนี้จะเป็นข่าวหลักเลยนะครับผมฝั่งของ SFC นะครับผมหรือเทียบเท่ากลต.บ้านเรานั่นแหละของเกาหลีนะผมก็ได้เพิ่มความจับตามองของการลงทุนเกี่ยวกับคริปโตนั่นเองของบริษัทใหญ่ๆทั้งหลายแหละนะครับผมกล่าวคือเนี่ยหัวหน้าของเจ้าหน้าที่ FSC คนใหม่เนี่ยผมได้พูดถึงเรื่องของการเราต้องเพิ่มความระมัดระวังกับการปล่อยให้บริษัทเนี่ยได้ลงทุนในเรื่องของคริปโตนะครับผมตามรายงานของ Digital Time นะครับผมได้กล่าวว่า ตัวแทนของประธาน FSC นะครับผมได้พูดถึงว่า เขาชื่อคิมบองวานนะครับผมก็ชื่อเรียกยากเหมือนกันนะคนเกาหลีเนาะผมจะเรียกสั้นๆว่าคิมแล้วกันคิมเองเนี่ยได้พูดกับรัฐบาลนะผมเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมานะผมก็เกาหลีเนี่ยจำเป็นจะต้องแก้ไขปัญหากับการมีส่วนร่วมองค์กรของคริปโตหรือเปล่าแล้วในส่วนของทางด้านนักการเมืองเนี่ยก็ได้รีบผลักดันให้ FSC นะครับผมเนี่ยหรือหน่วยงานอื่นๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องนะครับผมให้ทำตามฝั่งของวอชิงตันได้แล้วและก็อนุญาต Bitcoin ETF แล้วด้วยนะคือทางฝั่งอเมริกาเนี่ยก็อนุมัติ Bitcoin ETF ไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมแต่เกาหลีเนี่ยยังแต่ว่ารายงานเนี่ยนะผมก็ได้บอกว่าหน่วยงานของ NSC เนี่ยไม่ได้เคยเปิดเผยเรื่องของการถูกกดดันของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของ BTC ETF เนี่ยมันเป็นเรื่องของการร้องเรียนมาตั้งนานแล้วแต่ว่าทางฝั่งของกรุงโซลนะครับผมก็คือทางฝั่งเกาหลีเนี่ยเขามองให้ความเห็นว่าเฮ้ยรอดูว่าสหรัฐเนี่ยจะเคลื่อนไหวยังไงแล้วค่อยไปดำเนินการต่อแล้วกันคือไม่ได้แล้วตอนนี้คือไม่ได้แล้วทางฝั่งของนิติบัญญัติเนี่ยเขาก็เร่งรีบแล้วนะว่าเฮ้ยเราควรจะออกกฎหมายเกี่ยวกับบิตคอยน์ได้แล้วซึ่งประธานของ FSC เนี่ยผมก็ได้พูดอธิบายว่าเราเนี่ยควรผลักดันกฎหมายคริปโตได้แล้วซึ่งคุณคิมถามว่าถ้าอนุญาตให้บริษัทและสถาบันต่างๆเนี่ยเข้าถึงคริปโตได้ง่ายเนี่ยอย่างนั้นน่ะมันเหมาะสมแล้วจริงเหรอมีคนขัดแล้วนะมีคนขัดแล้วซึ่งไอ้คริปโตเนี่ยนะผมมันเป็นสินทรัพย์เสมือนไม่สอดคล้องกับผลิตภัณฑ์การเงินใดๆทั่วไปเลยเขาบอกว่าเงินเนี่ยแม่งไม่มีอยู่จริงเว้ยเราจะทำกฎหมายอะไรเกี่ยวกับมันเนี่ยไม่ควรอะไรอย่างแบบนี้นะครับผมแล้วก็แคนดิเดตแล้วก็ตัวแทนของ FSC นะครับผมก็ได้ออกแนวแบบดูถูกด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยคริปโตเนี่ยมันจะแทนเงิน fiat ได้เหรอ ทำอย่างนี้มันซีซัวนะ และคิมก็ได้อธิบายว่าตอนนี้เขารู้สึกลังเลมากนะผมว่า Bitcoin ETF เนี่ยควรจะผ่านดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งฝ่ายนิติบัญญัติเองเนี่ยก็พยายามที่จะกดดันเรื่องมุมมองของกฎหมายนะผมก็คือแบบว่าเฮ้ยไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่มันจะเป็นมีจริงหรือไม่มีจริงก็ตามอันนั้นเป็นความเห็นส่วนตัวนะเว้ยแต่ว่าตัวกฎหมายเองเนี่ยมันจะต้องออกให้ได้ก่อนไม่งั้นไม่มีอะไรควบคุมเลยซึ่งทางฝั่งของมิสเตอร์คิมคนนี้นะครับผมก็ได้เห็นพ้องกันว่าเราเนี่ยมีความจำเป็นเรื่องการออกกฎหมายกฎระเบียบด้วยนะอะไรประมาณนี้นะซึ่งในที่นี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการอนุญาตของ Bitcoin ETF เกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเกาหลีเนี่ยยอมรับว่าBitcoin ETF เนี่ยสามารถซื้อขายได้เงินสกุลดิจิตอลเนี่ยน่าจะเติบโตขึ้นนั่นเองนะครับผมเพราะว่าอันนี้ความคิดเห็นผมส่วนตัวนะครับผมคือทางฝั่งเกาหลีเนี่ยก็ เคยเจอเรื่องดูควอนไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันควรน่าจะลงทุนหรือเปล่ามันควรที่จะมีกฎหมายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือคนเกาหลีมาทำอะไรแบบเนี้ยแล้วมันพังไปก็เลยก็ต้องทบทวนว่าเราควรจะมีกฎหมายหรือเปล่านั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับข่าวเกี่ยวกับ ETF ในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับผมอยากถามคุณนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าทางฝั่งเกาหลีเนี่ยได้ approve Bitcoin ETF ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยพวกคุณมองว่า Bitcoin เนี่ยจะถูก adopt แล้วก็ adapt ในการใช้งานเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่าแล้วทีเนี้ยราคาเนี่ยมันจะขึ้นอีกหรือเปล่านะครับผมก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูได้นะครับผมก็ผมจะอ่านทุกความคิดเห็นเลยนั่นเองโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย